การเตรียมหน้างานครับ บ้านสร้างใหม่บ้านเดิมจะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับลักษณะของหน้างานครับ บ้านเดิมนะครับก็คือเป็นลักษณะของบ้านที่ต้องมีการเจาะพื้นครับหรือแม้กระทั่งมีการปรับฐานรากใหม่ครับ หนึ่งคำถามนะครับที่เป็นคำถามยอดฮิตหลักเลยสำหรับลูกค้าที่ถามเราเข้ามานะครับว่า
ลิฟต์บ้านราคาเท่าไหร่
มากับหนึ่งคำถามนะครับที่เป็นคำถามยอดฮิตหลักเลยสำหรับลูกค้าที่ถามเราเข้ามานะครับว่าลิฟต์บ้านนะครับราคาเท่าไหร่สำหรับเรื่องของราคาครับจะหลากหลายครับจะขึ้นอยู่กับจำนวนของชั้น หรือแม้กระทั่งโมเดลดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกนะครับหรือแตกต่างกันในเรื่องของตัวระบบ ในเรื่องของราคานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะไม่สามารถตอบได้ตายตัว โดยทั่วไปนะครับลิฟต์บ้านนะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหลักแสนปลายจนถึงหลักล้านต้นๆนะครับทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับดีไซน์หรือวัสดุที่ลูกค้าเลือกเลยครับและก็จำนวนชั้นที่จอดถ้าแบ่งออกไปเป็นโครงสร้างคอนเซปต์ของราคาจะมีประมาณนี้ครับหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของตัว body lift ครับจำนวนชั้นที่จอดครับสองนะครับก็คือเรื่องของวัสดุและก็ดีไซน์ครับสามนะครับคือเรื่องของระบบต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นระบบด้านของระบบสลิงครับและระบบสกรูครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นลิฟต์ระบบสกรูครับราคาก็จะค่อนข้างสูงกว่าครับเนื่องจากมีระบบความปลอดภัยที่เยอะกว่าครับและเรื่องของการบำรุงรักษาครับจะค่อนข้างน้อยกว่าสามนะครับในเรื่องของการออกแบบแล้วก็การปรับแต่งวัสดุครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกสีครับแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ด้านหลังของตัวผนังครับสี่นะครับก็คือค่าบำรุงรักษาระยะยาวนะครับอย่างเช่นบางระบบครับยังต้องมีการบำรุงรักษาผ่านตัวน้ำมันนะครับอย่างเช่นบางระบบก็อาจจะไม่ต้องมีการรักษาที่ต้องใช้ระยะเวลาที่ต้องตลอดทุกๆเดือนครับหรือบางระบบที่ต้องใช้ในเรื่องของการเปลี่ยนสายเคเบิลที่ค่อนข้างบ่อยครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายๆคนยังไม่ทราบนะครับก็คือในเรื่องของการเตรียมหน้างานครับซึ่งจะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับลักษณะของหน้างานครับหนึ่งนะครับก็คือบ้านเดิมครับลักษณะของบ้านเดิมนะครับก็คือเป็นลักษณะของบ้านที่ต้องมีการเจาะพื้นครับหรือแม้กระทั่งการเตรียมโครงสร้างที่ต้องมีการปรับฐานรากใหม่ครับถ้าเลือกใช้แบบระบบสลิงครับเราจะต้องมีการปรับพื้นเพื่อที่จะทำให้ตัวโครงสร้างครับมีการรองรับน้ำหนักที่ต้องการใช้น้ำหนักที่ค่อนข้างสูงครับและก็จะส่งผลให้ต้องมีการเตรียมหน้างานเตรียมโครงสร้างหรือแม้กระทั่ง budget ที่ลูกค้าต้องเตรียมสูงกว่าลิฟต์ระบบสกรูครับเพราะว่าลิฟต์ระบบสกรูเนี่ยครับเราจะใช้น้ำหนักที่น้อยกว่าครับดังนั้นเนี่ยในการเตรียมโครงสร้างครับเราจะเตรียมได้ง่ายกว่าครับและในเรื่องของการติดตั้งนะครับอาจจะต้องใช้ทีมช่างผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคโดยเฉพาะนะครับเพื่อไม่ให้รบกวนกับโครงสร้างเดิมถัดไปนะครับจะเป็นกลุ่มบ้านสร้างใหม่ครับเราสามารถวางแผนตำแหน่งลิฟต์ได้ตั้งแต่การออกแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลย ดังนั้นเนี่ยครับค่าการเตรียมหน้างานเนี่ยจะน้อยกว่า เพราะเราสามารถเตรียมโครงสร้างไว้ได้ตั้งแต่ล่วงหน้า ช่วยลดต้นทุนและช่วยประหยัดเวลานะครับในเรื่องของการติดตั้งได้มากขึ้นครับ ที่สำคัญนะครับเรามีทีมฝ่ายขายครับที่ช่วยให้คำแนะนำและก็เข้าร่วมการประเมินหน้างานโครงสร้างให้กับคุณลูกค้าฟรีครับ เพื่อที่เราจะช่วยให้คุณลูกค้านะครับเข้าใจงบประมาณและเข้าใจในเรื่องของการเตรียมหน้างานครับก่อนการตัดสินใจครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าทางคุณลูกค้านะครับกำลังอยู่ในช่วงการวางแผนนะครับ ทางเรานะครับสามารถที่จะช่วยให้คุณลูกค้านะครับ เตรียมงานวางแผนหรือแม้กระทั่งพูดคุยเรื่องโครงสร้าง การประเมินราคาได้ตั้งแต่แรกเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่าลังเลที่จะสอบถามเลยนะครับ เราจะช่วยให้คุณลูกค้านะครับประเมินราคาได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ลิฟต์ในงบประมาณที่เหมาะสมและช่วยเพิ่มการตัดสินใจให้กับคุณลูกค้าครับ